มาเก็บผักไห่อ่อนพี่น้องสิไปกินกับก้อยปลาอยู่นะป้าโธ่ พูด อ่อนเบิดต้น เบิ่งเมื่อวานนี้ยังเป็นแบบยังเป็นบัวอยู่เนาะมามื้อนี้บานเบิด ป้าโธ่ มาแม่มาแม่มาแม่อันไหนสิไปใช้หัน มาพี่ เออน้องมาพี่มาพี่มาสบายดีพี่น้องอยู่พี่ น้องคนว่าเห็นกล่องพี่น้อง มาติดามาติดา โอ้ยฉันมาไปสบายดีไกลเถอะเด้ป่าดุงได้สิเห็นบาน มาไป ไปมาเก็บผักให้ซอยแม่โอ้ยฉันมาเก็บตังบวชบวชอยู่ สาดงามพี่น้องเอ้ย ผักไห่ปลาตัวอยู่เหงา ผักไห่อันนี้แซ่บแล้วพี่น้องกำลังอ่อนๆกำลังพอกินเนาะ อืม กินกับก้อยปลาพี่น้องเอาไปกินข้าวหน้าไอ้เนาะ ก็พันกระแสบแล้วพี่น้องพันปลาพัน เมนูพันนี่เขากันคักกับผักไห่นี่ โอ้ย อ่อนๆเอ้ยกำลังเป็นตาแสบ ยามใหม่ๆป่ง โอ้ย โอ้ยอยู่เทิงแหงหยอดใหญ่หยอดงามเนาะพี่น้อง อ่อนๆอ่อนๆนะพี่น้องกำลังป่ง เดี๋ยวแม่น้ำขิงปีนอันนี้ก่อน ปึ๊บ บ่ปีนบ่ปีนเบิ่งเศร้าเศร้าแม่เศร้าแม่ ปีนมานะแม่เฮ็ดหยัง นี่แม่สิพ่อแล้วนี่เบิ่งเอาอีกก้อนยอดนึง ว้าโธ่ นี่ก็กินบ่เบิดดอก เนาะเก็บไปตู้ งามๆพี่น้อง มาขึ้นรถน้ำแม่นี่นะสบายสิแลนไปก่อนแม่ล่ะ บางแน่พี่น้องผมอยากขี่รถพุ่น แดดมาก่อนแม่ มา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 ไปแล้วแม่ไปป้าได้นี่ไปป้าก่อน ไปป้าก่อน มา ไปไปเอาอีละ <laughs> มา มาขี่รถมันมา บ่แดนนะขี่รถไปเมื่อน่ะ <laughs> บ่ได้ได้ก็บ่แดนคุบเอานี่ยัง ฮะ เก็บ เกิบ มา มาหยังมาเอาเกิบจะบ่ โอ้มาเอาเกิบอีดาใช้ <laughs> มาขับเกิบจะบ่ลูก โอ้โรยตี้ มาขับเกิบบ่ นี่เอ้าเอ้าพี่มันหยาดกันเนี่ยมาสองตัวดิ หยาดกันแล้ว อาบน้ำนอนปะ โอ้ มักเบิดใจเฮ้ยสบายดีปะลูกนะ อ่ะถูกงามๆ เออฮะ มานี่บ่ มันชื่อแนวใด ฮะ หอม มันอาบน้ำนะบ่ ฮะ ฮะ โลกนี่ มันอาบน้ำนะบ่มาน่ะ เจ้าได้อาบแล้วบ่ เจ้าหันอาบแล้วบ่น้ำ อาบเพิ่งปันใด <laughs> โรยตี้ไผสิอือ โดยรู้จะอาบน้ำนะบ่ กำลังเบาเป็นพี่น้องเบาบ่ทันหูความหรอก กำลังไหลซองคำ แต่ว่าคัน ตั้งใจฟังอีเดียรอกะสิ เข้าใจคำเพิ่นเบาอยู่เนาะกำลังแบบเบาบ่ทันทองหั่นนะก็แม่นบ่ เอาบ๊ายบายบายป้าลูกนะไปอาบน้ำป้าอาบน้ำนอนป้า เปื้อนได้ได้อาบน้ำนอนป้า มาบายบาย เอามาหน่อยน้ำกรดมานี่เอาเอา เอามาหน่อยน้ำกรดเอาเอามาน้ำกรดเพิ่นเด้ เอามาน้ำกรดเพิ่นเด้ มาน้ำกรดเพิ่นเด้ ก็สิมัดเพิ่นไว้ให้เพิ่นอันนี้พี่น้อง เพิ่นได้สวบไก่เนาะเป็น เอฟ ซี เมนมาว่าเป็นหยังคือ เฮ็ดบาปมันแท้เพิ่นว่าคือมัดมันไว้ แอบมันพี่น้อง ผูกได้มัดได้มันจังบ่หองเนาะ เต็มที่ลูกสาวก็ได้โอ้ยซ้ำสิเล่น มาสินอนจังสิอาบน้ำให้เพิ่น มาหับเอาน้องน้ำขิงพี่น้องกำลังเลิกโรงเรียน เพราะว่า ต้องมาหับมาส่งเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่หน้าหั้นนะ ออกไปเมื่อหน้าก็เอาเพิ่นไปกินข้าวหน้าแล้วก็มาอีก ได้เวลาประมาณบ่ายหนึ่งโรงเรียนเขาก็มาส่งเพิ่นเนาะพี่น้อง ได้เวลาเลิกก็มาหับเอาเพิ่นไปเมื่อหน้า มันจั่งสิได้ไปหันไปนี่แหน่เดะ คันท่าแต่เสาร์อาทิตย์นี่บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้องพู้นแล่นมาเห็นแม่เพิ่น สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อ มื้อนี้มากินข้าวหน้าอีกแล้วเนาะพี่น้อง บรรยากาศดีดีบ่มีแดดพี่น้องมื้อนี้ กำลังสิเฮ็ดกินเพลพี่น้องแม่น้ำขิงได้เมนู สิก้อยปลาพี่น้องได้ปลานิลมาตัวหนึ่งเนาะ สิก้อยสุกกินแซ่บๆอยู่นะ
บ่แม่นปลานิลปลาแซลมอน
ปลานิล
ปลาแซลมอน เนื้อมันหามันคือ
เดี๋ยวสิต้มแล้วก็ ก้อยพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวสิลวกน้ำร้อนก่อนพี่น้อง เห็นดอกกระโดนพี่น้องเอ้ยก็ได้คิดอยากก้อยปลาเนาะ ดอกกระโดนอยู่หน้าเที่ยง อ่อนๆงามๆอีดามาเบิ่งอยู่พี่พี่พี่มาให้ปลาดูเบิ่งอยู่นี่เจ้ายืนอยู่เบื้องน่ะ โอ้ยสะท้อน เห็นบ่ เดี๋ยวลวกก่อนพี่น้อง
ฮ้อน
ลวกสุกเนาะกินสุกพี่น้องมื้อนี้
จะคือบ่กินดิบแหม
อืมกินดิบหลายบ่ดี
เอามาต้มแบบหาก็ได้บ่
เออดูโอเค ได้คือกันน้ำมันร้อน ลวกก่อนจั่งสิเอาเครื่องต้มลงพี่น้อง ลวกได้ได้น้ำเติบแล้วเพราะว่า มันจั่งสุกเนาะ โอ้ร้อนคักพี่น้อง อบคักอยู่ในนี่ก็ได้ จูไฟก่อน จักหน่อยสิพาพี่น้องไปเก็บดอกกระโดนพี่น้อง อยู่หน้าเที่ยงเนาะ
หาเที่ยงใส่
หน้าเที่ยงค่ะผู้ใด สามสี่ละ พี่น้อง พอแล้วเนาะซ้ำนี่ ไปเดี๋ยวสิพาไปเก็บนั่นดอกผักกระโดนก่อนพี่น้องในระหว่างรอท่าหม้อต้มสุกเนาะ อยู่หน้าเที่ยงพี่น้องมาพี่มาพี่มาเบิ่ง แม่น้ำขิงเห็นงามงาม อันนี้นี่มา ฝนก็คือสิตก
ก็มันสิตกหั้นแหละ
ยังเก่าไว้ มามามา มาพี่มาพี่มาพี่ เบิ่งสิดอกหล่นเต็มพื้นเนาะ นี่เดี๋ยวเราสิมาเก็บเอาไปอยู่ใส่เสื้อ มาพี่ละ เดี๋ยวมาดูเห็นบ่เห็นไหมวะ เอาเสียเอ้ย พี่น้อง
หลอกมันหรือบางมัน
ดอกมันยับมายับมา
ใส่
เนี่ย นี่ให้ไปเบิ่งไกลๆเห็นบ่ นี่พี่น้องเป็นแต่ขี้แหละ อีพ่อหันมากมากเลย กินกับก้อยกับลาบกับป่นเนาะพี่น้องผู้ใดเคยกินดอกผักกระโดนพี่น้อง หมดกับหมดอันนั้นครับ เอาน้อยนึงเนาะบ่เอาหลายหรอก อีพ่อแล้วหมักกินกับป่นกับเกลือ เห็นเหรอเห็นแม่อยู่วะ นี่เนาะไปพอละซ้ำฮะ
มิ้น คิ้วๆแน่ดอกมัน
อืมเนาะ ถ้ากระโดนเต็มหมดนะ เต็มผืนหมด มีแต่ดอกมันเลยนะพี่น้อง
นี่เบิ่งนี่
ดอกบานมันก็กินได้ อืม เป็นเหงาเป็นเหงา
แล้ว
บักลายอยู่เทิงแหงลายพี่น้อง อ่ะ โอ้ลายลายแต่ก็พอแหละซ้ำ พอกินแล้วเนาะเพราะว่าห้าก็มีฟักให้อยู่เอ้ยหมดครบข่อยพูน เต็มอยู่ มาพี่น้องเนี่ยแม่น้ำขิงสิมาก่อยด้วย เห็ดกับที่เผาๆเนี่ย เผาน้ำข้นหน่อย <laughs> เพิ่นนอนโดนเลยเด้พี่น้องญาติเพิ่นตื่น เอากินเผาเด้ คันเพิ่นตื่นมาอันนี้ก็อู้ย พี่กระถึกอยู่แล้วเพิ่นบด
บัดชีร้อนๆข้อยสิอาบน้ำคอง
นะ
มันบ่ฮ้อน
มันสิเหาะอยู่บ่มื้อนี้มันเหงาฝน
ถ้าข้อยร้อน
บางอย่างนี่ฝนเงียบ
ข้อยร้อนในตัวบัดข้อย ร้อนในตัว แล้วข้อยร้อนในตัวข้อยจั่งสิ อาบ
บรรยากาศกันคักแต่มันบ่แดดนี่อันนี้เนาะ มันเป็นตาอยู่ขนาดพี่น้องเอ้ยอยู่นะ มันบ่ฮ้อนมันหยังดอก แค่เงียบเนาะ คือแม่ดีๆเด้อตากล้องเด้อ ไปเด้อพี่น้อง โอ้ดื้อมาน่ะ เฮ้ย จะมีปลาแดกอยู่บ่มันอยู่นะ บ่มีใส่น้ำปลาก็ได้เนาะ มันก็บ่อยากแซ่บแล้วเนาะบ่ ดื้อมันดิ
ยังแต่สิบ่ได้
<laughs> มื้อหนึ่งมันต้องได้ดื่มเนาะ
อิหยังก็ลืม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 เบิด
บ่ขอยดื้อมาก้อยปลามันต้องใส่อันนั้นปลาแดกน้ำปลาแดกหั้นนะ
ปานใด
ตอนมาตำบักหุ่งอยู่หน้าก็ลืมสาก ตอนไปตำบักแตงอยู่หน้าก็ลืมน้ำก็ลืมอิหยังปะ ลืมเกลือ
น้ำตาล อืม
มาอันนี้ก็ ลืมปลาแหลกแต่ละมือก็ลืมลืมลืมเด้อๆอยู่
อืม ตัวบ่จำซอยแม่เฮ้ย
สมองค่ะ จื่อบ่ได้ซับ
มาจมให้กันคักเถอะเว้ย แซ่บนะเดี๋ยวแม่สิเฮ็ดให้กินแซ่บๆบ่มีปลาแดกก็ได้นี่ บ่ต้องห่วงฝีมือแม่
ข้อยอยากกินตำบัก ข้อยอยากกินตำบักหุ่งดีกว่า
อืม
อยากกินตำบักหุ่งดีกว่าฝีมือข้อย แซ่บกว่าเจ้า
เอาตัวแมวชิมก่อน อืม แซ่บ
ได้ข้อยชิมแหน่
อืม
อยากชิม ครับ
เถอะอีกก่อนน้อยหนึ่งไปเด้อ
คำหนึ่ง
ตัวน้อยจังชิม อยากชิมแห้งบ่เอา
ไป สิไปเบิ่งค่ะ
<laughs> อยากสิไม่จะได้สะเอ้า
อืมอืมอืมแซ่บ
เป็นจั่งใด
แซ่บ
แซ่บบ่
อืม
พอบ่
อือหือ
พอบ่ซ้ำนี่แซ่บแล้วบ่
อืม
อืมพอก็พอ เชฟน้ำขิงมาแซ่บแต่เฮ็ดจั่งใด อันนี้เดี๋ยวสิซอยใส่ต้มพี่น้องเนาะ
แม่พ่อบ่
โดยพอก่อนก็ได้ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่นี่นี่เป็นตาแซ่บค่ะ มีแนวลืมอีกอย่างหนึ่ง <laughs> ก็คือ อิหยังดาตัววะ
ปลาแหลก
บ่แม่น ถ้วย <laughs> ใส่จานเอาซะ คอยเติมทีละหน่อย <laughs> ก็คือจังหวัดคิดคักแหล้วนะว่ามีหยังมีหยังแหน่ ขนมานะหาผัดขนแต่จานถ้วยบ่ขนมา ได้อยู่ดอกเนาะ
ฮักแต่จาน บ่ฮักถ้วย
<laughs> อืมมาเฮ้ยมา นี่เอาอะไรนี่ข้าวกิน คนน้อยหันตื่นน้ำดังจากป้อนเพิ่นเพิ่นบ่บ่นเอาตัวซี้นไว้ให้เพิ่นก่อน เพิ่นกินน้ำดังคนน้อย เอาล่ะเนาะ นี่ อาหารแซ่บเด้อพี่น้องมื้อนี้พอแล้วจำน้ำซุปก่อน ก้อยปลาแซ่บๆเฮ้ยมาติ ตั้งกล้องไว้ใส่เนาะบัดนี้
พ่อบ่
ขาตั้งกล้องก็บ่มีโดยปิดก่อนก็ได้
เป็นตาแซ่บคัก ตัวนี้
เป็นตาแซ่บคักบ่
ตัวนี้เป็นตาแซ่บกว่าตัวนี้
สบายดีเด้อพี่น้อง
เบิ่ง
กินโดดลูกกินได้แม่เฮ็ดสุกเรียบร้อย อันเนาะกินใส่ข้าวเด้อ
แม่ไก่
อันนี้ก็สิเงียบแน่เด้คนน้อยเนาะ แซ่บอยู่บ่
อืม สม
เนาะแล้วก็จะมาสดๆ เนี่ยก็ตีสมเนี่ยก็ตีจาง เพราะว่าข้อยใส่ทำอินทำพอดีแล้วข้อยก็ย้านแต่บ่สม แต่ก็มากินเนาะผักกระโดนเนาะ
อืมอืม
มันก็ลายเป็นได้
ลองมัน น้องมันแซ่บ
กินกับป่นกบก็แซ่บ ไปเก็บมาให้อีพ่อว่าเรามากิน
จักหน่อยสิไปอาบน้ำคลอง
หนาวบ่หนาว
ข้อยอยากอาบ ให้ข้อยอาบเด้อ
อืม
มื้อวานนี้ยังอาบ
อืม
มื้อวานนี้ยังอาบ มื้อวานนี้กินตำบักแตงฝีมือข้อย กิน
ดอกกระโดน
กินบ่หยุดเลย
นี่อันนี้มันก็แซ่บ กาบมัน
กินเบิดแล้วนะ
มันสิออกส้มๆฝาดๆหน่อยหนึ่งเนาะ เนาะ แซ่บไหมล่ะ นี่ นี่ ผักมัน มันกินกับตามมัน
อืมน้ำต้มมามา
อืม
จ้ะ
มา กินใส่ข้าวเลยได้ลูก
อืม
กินนี่เหรอเจ็บท้อง อืม ฝนตกแล้วพี่น้องตอนนี้นะแต่มันตกบ่แห้ง
อยู่บนเหมือนก็ได้บรรยากาศเนี่ย
อืมมันยังม่วนทันที
บ่ม่วนหรอก ข้อยสิแค้นผล
เขาจะบ่เฮือนมาเลย
อืม เขา
เอาให้เขาอยู่
อืม
มื้ออื่นได้บ่พักบ่มื้ออื่น
บ่
ครูบอกอยู่บ่
บ่ผัก
บ่พักบ่มื้อนี้ข้าวปุ้นบุญบ้านครูก็บ่พักบ่
ไผสิจักครูบ่ได้บอก
อืม เป็นต้มปลานะลูก
เฮ็ด
น่ะนั่นแหละแม่ว่ากินต้มปลาอ่ะ อืม กินน้ำบ่
เพราะ
ไปลงทางนี้ลงทางนี้ พอละ เขาก็กินข้าวต้มไปบางอย่างเพิ่นก็บ่อยากกินเนาะ
อยากกินน้ำ
หือ
อยากกินน้ำ
ไม่เอาค่ะ
เส้นน้ำ
น้ำอยู่ที่พอเฮ็ดใหม่น่ะ
ไอ้เรื่อง
แต่อย่าลืมมาได้เฮ้ยน้ำจะได้หมดมัน
หือ
น้ำ
อืม
น้ำเย็นบ่ฮะ ตอนนี้จังได้มันจังมีน้ำเย็น
พอก็เก่งให้อยู่นะก็เฮ็ดเป็นน้ำเย็นได้
บ่เอาน้ำแข็งใส่บ่จัก
เขาให้ใส่กระลากอ่อนๆ
หามันฝนตก แห้งๆจำได้จำกบมันสิ ลงมาน้องคน ไปเลาะตาม หาอย่างไม่ได้กบแหงตายอ่ะ
นั่นน่ะ
อืม
มันลงน้ำบ่ได้เนาะ
อืม มันพาผาแห้งไป นี่ครับ ต้องใช้ ม้าอะไรกัด ยามมันคืนตอนเขาบ่ได้มัดมา
มันยามแลงมาเจ้าก็นับเบิ่งไก่เจ้าบ่เฮ้ย ยามเช้ามาเจ้าก็นับเบิ่ง
เบิ่งไอ้ตัวใหญ่อะเนี่ย
ตัวน้อยเจ้าบ่ได้นับบ่ซะ
อืม
เอาเพิ่นบ่นับมื้อ
งับใบเอาตัวน้อย
ถ้าฝนตกตกสิเล่นน้ำ
ออกมาหน้านี่จอบแต่อยากเล่นน้ำนะน้ำขิง
ตอนข้อยใส่ชุดเคแบมาฮะข้อยยังเล่นน้ำใส่ชุด เอาเสื้อตากไว้อยู่ค่ะ มากินซุปหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้อง นี่ซุปหน่อไม้แกงป่า
อืม ของตบมันสิหอยไว้
เน้นท้องเด้
เงินเท่าอืม
อืมมันจะเออ มันจะไข่
ข้อยมีดูกเด้ข้อยมีดูก
เออ เทิงไข่เทิงอันนี้เนาะ เทิงไข่เทิงข้าวต้ม นี่พวกเป็นจัง
อืมลูกจำไม่ค่อยได้กิน
อืม ได้อยู่เทิงแห่งหลาย
นี่ข้อยตั้งข้อยมีดูก เดี๋ยวคืออีแม่ อืมข้อยมีดูกดิแม่ข้อยมีดูก